ขออัปเดตสถานการณ์ที่แจ้งเลยค่ะ เดี๋ยวให้สตาฟเดินเอาไปให้แป๊บเดียวค่ะ
เด็กๆครับเราใกล้ถึงแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่ะพี่เพชร
ว่าวมายัง
เอามาแล้ว
โอเคโอเคโอเคจอดตรงนี้เลยครับ
ไปเร็วไปเร็วจัดลงเร็วโอเคไปเร็วไปเร็วหนึ่งสองสามเร็วโอ้ใหญ่มากเลยอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะด้วย ฉลามด้วย
โหคนละเรื่องกับว่าวเราเลยเนาะไปเลยปะ
ไปดิ
ไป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  ตัวใหญ่มากเลยมีเยอะมากเลย อุ้ยว่าวเยอะมากเลยเนี่ยดูสิเต็มเลยเต็มเลย
สันสดใส
ตัวการ์ตูนน่ารักมากเลย
เด็กๆเอาว่าวมาปะเนี่ยที่พี่บอกให้เอามา
เอามาค่ะ
ไหนโอเคเอามาทุกคนเลยโอ้ยสุดยอดมากวันนี้พี่เพชรนัดเพื่อนๆเจ้าถิ่นเอาไว้ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนกัน
อยู่ไหนอะช่วยกันหาแล้วช่วยกันหา
เออ
อ้าวอยู่นี่กันเองไปเดี๋ยวผมพาไปขึ้นว่าวครับ
ฮะเอา
แล้วมันใหญ่ขนาดนี้เราจะเอาขึ้นกันไหวเหรอคะ
มันมีวิธีขึ้นครับเดี๋ยวพาไปเจอพี่ซีครับ
ไปกันเร็วไป
พวกเรา
อยากเอาว่าวขึ้น
ไปเรียนรู้กันดีกว่า
ไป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 
โอ้ทุกคนครับวันนี้สนุกแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยมาอยู่กันที่ชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับในเทศกาลว่าวนานาชาตินั่นเองนะครับเห็นว่าวสวยๆลอยอยู่เต็มท้องฟ้าแบบนี้น่าสงสัยเหมือนกันนะครับว่าน้องเขาเนี่ยจะพาพวกเราเนี่ยเอาว่าวตัวใหญ่ยักษ์เนี่ยขึ้นลอยบนฟ้าได้ยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับตามมาเลยเร็วๆ
ในช่วงฤดูร้อนเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนเป็นเวลาที่ลมร้อนพัดแรงของเล่นโต้ลมแบบฉันก็ถือกำเนิดขึ้นว่าวเป็นของเล่นขวัญใจเด็กไทยมาตั้งแต่โบราณทำจากกระดาษว่าวเนื้อบางและโครงไม้ไผ่ที่มีน้ำหนักเบาทรงตัวได้ดีเยี่ยมทำให้ฉันกลายเป็นที่โปรดปรานและเหมาะกับเมืองไทยเมืองร้อนสุดๆโอ้ย
คิดว่าเจ๋งคนเดียวหรือไงไม่ใช่แค่เมืองไทยนะที่เล่นว่าวกับลมร้อนประเทศอื่นๆเขาก็มีว่าวเหมือนกันอย่างพวกฉันเนี่ยเขาเรียกกันว่า inflatable kites ที่มีความสามารถในการพริ้วไหวคล่องตัวแถมยังไม่มีโครงขยับไปขยับมาได้สบายเน้นความแฟนตาซีแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร พวกเราก็เลยกลายเป็นว่าวยอดนิยมจนเกิดเป็นงาน festival รวมพลคนรักว่าวแบบนี้
โอ้
ว่าวแบบพวกฉันโชว์ความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศแบบเต็มที่ พอรวมแก๊งกันพวกเราก็จะกลายเป็นว่าวนานาชาติ เป็นยังไงล่ะ อยากเข้าแก๊งด้วยกันมาล่ะ
โอ้ยขอเข้าด้วยขอเข้าด้วย
นี่พี่ซี
เอาพี่ซี
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่ซีครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเตรียมขึ้นว่าวครับ
เนี่ยพี่เพชรอ่ะพาน้องๆเนี่ยเอาว่าวงูเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเขาเรียกอะไร
ว่าวไทย
ว่าวไทยเออเป็นว่าวงูอย่างเงี้ยจะเล่นเหมือนกับว่าวของเราไหมครับ
เล่นไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวใหญ่ครับ จะใช้ลมเยอะมากกว่าครับ
งั้นเดี๋ยวหนูลองเอาว่าวไทยขึ้นให้ดูนะคะ
โอ้ยมินีเล่นเป็นเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่มินีต้องต้องวิ่งไปไกลเลย
เร็วเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นแล้ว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  ไป
โอ้โหดึง
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้น ไปขึ้นแล้ว
เมื่อกี้ครับว่าวไทยครับที่มันไม่ขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามันต้องใช้ลมครับค่อนข้างแรงครับ แล้วก็มันต้องวิ่งด้วยครับ มันถึงจะขึ้นครับ
แล้วตัวว่าวตัวนี้คือว่าวอะไรอะครับ
อันนี้ครับเป็นว่าว inflatable kite ครับ เป็นว่าวถุงลมแฟนซีครับว่าวอันนี้ครับ ถ้ามีลมครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งเลยครับ แค่ปล่อยให้มันขึ้นมันก็ขึ้นแล้วครับ
โอ้ยเจ๋งจังเลยอ่ะ
เจ๋งอ่ะ อุ้ยใหญ่อ่ะ
อันนี้ครับจะเป็นว่าว pilot ครับ จะเป็นตัวนำขึ้นไปก่อนครับ เนื้อสัมผัสจะแตกต่างจากว่าวไทยครับ ที่ว่าวไทยจะทำมาจากกระดาษครับ แต่เนี้ยครับจะทำจากผ้าชนิดพิเศษครับกันลมกันน้ำและขึ้นได้ดีกว่าครับ
ว่าวไทยมันเป็นกระดาษกระดาษแต่วันนี้มันเหมือนเป็นผ้าแบบเป็นผ้าลื่นๆลื่นๆนิดหน่อย
เนี่ยลองเทียบกันดู
อันนี้เสียงจะมีเสียงกรอบแกรบนิดนึง
ว่าแบบนี้นี่มีกี่ขนาดเหรอครับ
มีตั้งแต่ขนาดเล็กๆ จิ๋วๆเลยครับ ไปถึงขนาดใหญ่ อย่างเช่น สาม เมตรถึง สามสิบถึงสี่สิบ เมตรเลยครับ
โห
แล้วนอกจากว่าวนำร่องมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีถุง sandbag ครับ แล้วก็ carabiner ครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น belt ครับ เอาไว้ยึดตัวว่าวครับ ไม่ให้ว่าวลากครับ แล้วก็จะมี crocodile ครับ เอาไว้ดึงว่าวครับ เพื่อเป็นการผ่อนแรงในการดึงครับ
แล้วอย่างเงี้ยพี่เพชรอยากจะให้ลองเอาขึ้นได้ไหมครับ อยากจะเห็นว่าเวลาขึ้นจริงมันเป็นยังไง
ได้ครับ
อ่ะโอเค ต้องให้พวกเราช่วยไหมครับ หรือว่าดูก่อน
ดูก่อนก็ได้ครับ
ดูก่อนดีกว่านะ โอเค
พวกเราไม่น่ารอดนะคะ ใหญ่มากเลย มันเหมือนเอาลมไปใส่ในข้างใน เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยอ่ะแสดงว่าว่าวน่าจะยกได้มากเลยนะเนี่ย
เทศกาลว่าวสำหรับผมอะครับเป็นเอ่อเหมือนสนามเอาไว้โชว์ฝีมือครับให้คนต่างชาติให้คนไทยอะครับได้มาเห็นถึงศักยภาพของคนไทยด้วยกันครับที่ได้มาโชว์ว่าวยักษ์ครับ ผมเริ่มเล่นว่าวอะครับตั้งแต่เด็กครับแล้วก็โดยส่วนตัวครับก็มีความชอบเล่นว่าวอยู่แล้วครับก็เลยเล่นมาเรื่อยๆครับจนไปเจอพี่ที่โรงเรียนครับเขาก็เล่นว่าวด้วยกันครับเป็นว่าวยักษ์ครับเขาก็เลยลองมา ลองชวนมาเล่นดูครับก็เลยได้มาเล่นกับเขาครับ ว่าวทั่วไปอะครับจะมีขนาดเล็กครับแล้วก็อาจจะทำมาจากกระดาษแต่ว่าว่าวที่ผมเล่นนะครับมีขนาดใหญ่
สวยกว่าแล้วก็มีรูปร่างเป็นสัตว์พวกแมวพวกปลา
เจ๋งตรงที่มันใช้พลังเยอะครับ ก็ถือว่า ไม่ไม่ง่ายเลยครับ
ต่อไปเราต้องทำอะไรกันต่อเหรอคะ
อยากลองขึ้นว่าวไหมครับ
อยากค่ะ
เฮ้ยโห
น่าตื่นเต้น
ว่าวไทยยังเอากันไม่ขึ้นเลยอันนี้จะเลือกขึ้นเหรอ
สนุกนะคะมันไม่ต้องวิ่ง
ลองดูค่ะลองดู
อ่ะโอเคสอนน้องๆหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เออเราต้องทำยังไงเหรอคะ
ต้องคอยจับว่าวให้มันกลางครับ
อ่ะมามาช่วยกันจับจับจับ
จับจับ
จับตรงนี้คนนึงครับ
ให้ลงเข้าให้ลง
เอาไปจับเขาบอกจับตรงนู้นคนหนึ่ง
เข้า
ช่วย
ทำยังไงต่อเหรอคะ
เดี๋ยวพี่จะดึงขึ้นให้ครับ
โอเคค่ะ
เอาแล้วตรงนี้ถ้าจะเอาขึ้นด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ต้องทำไงฮะ
แต่ว่าต้องให้ตัวนำร่องอะครับขึ้นไปก่อนครับ
อ่าอ่าอ่า
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปเลยครับ
ขึ้นแล้ว
บ๊ายบาย
นี่ไง อันนี้พี่เพชรอยากรู้ว่าอันนี้เราต้องดึงไงครับ
แค่ดึงดึงปกติแหละครับ
เราก็แค่สาว
เอ้ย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 ยังอยู่ยังไม่แตะ
ไปแล้วโอ้
ลมมาแบบ
โอเคครับเอาปลามาได้เลยครับ
เอาปลามาได้เลย
อาปากให้มา พอแล้วพอแล้ว
ปลาจะลอยแล้ว
ลอยแล้ว นี่น่ารักอยู่นะเนี่ย นี่เริ่มได้แล้วนะอุ้ยเริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อย
อุ้ยเริ่มพองแล้ว
เริ่มเป็นตัวแบบเต็มตัวแล้ว
มันพองนิดนึงเนาะ มันก็ดูเป็นปลาวาฬขึ้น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  ไปเลยปลาวาฬบินได้ ไปไปเลยบินบิน
เมื่อว่าวนำล่องลอยขึ้นไปจะดึง Inflatable Kite หรือว่าวเป่าลมขึ้นเหนือพื้นว่าวเหล่านี้จะมีโครงสร้างแบบ Airfoil มีช่องรับลมเข้าไปให้เต็มตัวว่าวเพื่อให้เกิดแรงยกตัวทำให้ว่าวลอยขึ้นอย่างสมดุลลมจะกระจายไปยังส่วนต่างๆของว่าวเพื่อสร้างแรงดันทำให้ว่าวเสถียรสามารถลอยอยู่บนฟ้าได้นานขึ้นโดยจะมีเชือกคอยพยุงตัวว่าวไว้เท่านั้นแตกต่างจากว่าวไทยที่ใช้พื้นที่ของตัวว่าวในการรับและโต้ลมโดยมีเชือกว่าวเส้นยาวที่ยึดเข้ากับโครงว่าวไม้ไผ่น้ำหนักเบาเพื่อควบคุมว่าวไปตามทิศทางที่เราต้องการ การเล่นว่าวไทยจึงต้องใช้ทักษะการควบคุมเชือก ส่วนว่าว Inflatable Kite ต้องเล่นอยู่ในพื้นที่ที่มีลมอยู่ตลอดเวลาอย่างริมทะเลแบบนี้ไงล่ะครับ
อันเนี้ยครับเป็นไซส์ขนาด สาม เมตรครับ แต่ว่ามีใหญ่กว่านี้อยากลองขึ้นไหมครับ
อยากครับ
เด็กๆสามเมตรเรายังเอากันลำบากเลยนะที่จะขึ้นอ่ะ
โอ้โห
ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้กี่เมตร
สิบห้าครับ
โอ้โห
เท่า
สิบ
ไหวไหมเนี่ยเด็ก
ๆไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดนะแต่เราต้องลองดู
ลองดู ก็คือความแตกต่างของว่าวไทยกับว่าวถุงลมก็จะมีการแตกต่างอยู่ที่การขึ้นค่ะ ก็คือว่าวไทยจะต้องวิ่งด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็นว่าวถุงลมจะใช้แค่ให้ลมผ่านเข้าช่องลมเฉยๆค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นแล้วค่ะ ไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อยค่ะ
ถ้าเป็นว่าวไทยนะคะ ถ้าลมดีแค่นิดเดียวเราวิ่งไปแป๊บเดียวมันก็ขึ้นได้แล้วค่ะ ถ้าลมดีๆนะคะ แต่ว่าวนานาชาติ เราเหมือนต้องรอลมทะเลให้มันพัดมามันจะได้พองขึ้นมาค่ะ
หนูจะชอบเป็นเอ่อเป็นว่าวถุงลมค่ะ เพราะว่ามันจะมีความใหญ่กว่าค่ะ แล้วก็จะขึ้นได้ง่ายกว่าด้วยค่ะ
รู้สึกการเล่นนะครับมันจะง่ายกว่าหน่อย แล้วเวลาเราไปช่วยพี่เขา มันรู้สึกว่าหนักว่าวมันเหมือนจะพร้อมปลิวทุกเมื่อเลยครับ
แต่ว่าว่าวถุงลมอะค่ะ เหมือนเราต้องรอลมให้มันมีลมเยอะๆ แล้วก็มันก็จะค่อยพอง แต่ว่ามีข้อดีคือมันสวยค่ะ
การเล่นว่าวต้องมีลม ยิ่งเป็นลมทะเลที่พัดเข้ามาแบบต่อเนื่อง ก็ยิ่งดี รู้แบบนี้แล้วเรามาสร้างว่าวสู้กับพลังลมกันเลย ว่าวแบบแรกเป็นว่าวมินิมอลแต่มีพลังในการโต้ลมว่าวแบบมินิมอลนี้ใช้แค่กระดาษกับเชือกอ่ะไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันกลายเป็นว่าวได้มีเทคนิคก็คือต้องพับกระดาษให้มีความโค้งเพื่อทำให้ลมเคลื่อนที่ผ่านแผ่นกระดาษจนเกิดแรงยกตัวโต้ลมต้องพับแบบนี้ก่อนนี่ให้โค้งเข้ามาเป็นปีกสองข้าง เย็บปีกติดกับตัวว่าวแล้วเจาะรูมัดเชือกเอาไว้ตรงกลางเท่านี้เสร็จแล้วเห็นไหมมินิมอลมากๆแต่เวลาลอยโต้ลมไม่ธรรมดานะเป็นไงว่าวมินิมอลลอยสูงเอาเรื่องเลยทำว่าวโต้ลมไปแล้วมาทำว่าวรับลมกันบ้างว่าวแบบที่สองเราต้องสร้างรูปทรงสามเหลี่ยมขึ้นมาจากหลอดขนาดเท่ากันก่อนทำแบบนี้ ติดแผ่นพลาสติกใสเข้าไปสองด้าน เพื่อเป็นช่องเก็บลมหันด้านหน้าของสามเหลี่ยมที่ยังไม่ได้ปิดพลาสติกใสออกมาเป็นช่องรับลม แล้วประกอบสามเหลี่ยมที่ทำสำเร็จเข้าด้วยกันให้กลายเป็นพีระมิด เอาออกไปเล่นกันได้เลย โอ้โห ว่าวทั้งสองแบบโต้ลมและก็รับลมได้ดีลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว ว่าวทั้งสองแบบลอยขึ้นได้เหมือนกันแต่เทคนิคในการลอยต่างกันว่าวมินิมอลทำจากกระดาษใช้ความเบาพื้นผิวโค้งในการสร้างแรงยกตัวเหมือนกับว่าวไทยไม่ว่าจะเป็นว่าวงูว่าวจุฬาว่าวปักเป้าก็ใช้หลักการนี้โดยจะมีโครงไม้ไผ่น้ำหนักเบาเนี่ยช่วยเสริมความแข็งแรง ส่วนว่าวพีระมิดจะมีช่องทางรับลมและก็เก็บกักลมเอาไว้ด้านในโครงสร้างทำให้เกิดแรงยกตัวเหมือนกับว่าวถุงลมรูปร่างหลากหลายเหล่านี้ว่าวถุงลมเนี่ยจะลอยตัวขึ้นได้ต้องมีลมที่พัดอย่างต่อเนื่องเพื่อเก็บอากาศเอาไว้ในโครงสร้างของว่าวเหมาะกับการเล่นรับลมทะเล
น้องๆทางบ้านครับเมื่อกี้นี้พี่ซีเนี่ยได้สอนพวกเรานำว่าวขึ้นลอยบนฟ้าแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับภารกิจที่เรนเจอร์ครับพวกเขาเนี่ยจะต้องช่วยเหลือพี่ซีแล้วก็พี่ก๊อฟครับในการนำว่าวขนาด สิบห้า เมตร ขึ้นลอยบนฟ้าให้ได้โอ้โหงานนี้หินแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาเนี่ยจะนำว่าวขนาดใหญ่ยักษ์ลอยบนฟ้าได้หรือไม่ไปลุ้นเอาใจช่วยพวกเขากันนะครับ พร้อมไหมครับเด็กๆถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มเลย
พร้อมค่ะ ไป
โอเค เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ต้องเอาตัวตูดอะไปไว้ตรงนู้นนะครับ ให้ให้เชือกมันตึงนะครับ ให้สุดเชือก
ปล่อยพร้อมกันเลยครับ
ก๊อฟแป๊บนึง
อ้าปากคนหนึ่งครับ
มาแล้วมาแล้วหนูจับลงไป ฮึบ ว้าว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 อุ้ย โอ้โอ้
เอาใหม่ครับ
เอาขึ้นหน่อย โอเคโอเค ว้าวสำเร็จแล้ว
ไปแล้ว
ไปเอาว่าอันนั้นต่อเร็ว
ทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวไปช่วยพี่ก๊อฟกลางเลนะครับ
ได้ค่ะ
ตก
ไพลอตตกกับก๊อฟไปปล่อยใหม่ดิ ปล่อยตัวนั้นเลยก็ได้ครับ
โอเคไปแล้วนะ ลงลงตกลงมาอีกแล้วเหรอ โอ้ โอ้ พ่อ
ก๊อปก๊อปให้น้องจับข้างๆแล้วปล่อยพร้อมกัน
ถ้ามันดึงไปปล่อยเลยนะครับจับข้างๆนะครับปล่อยเลยครับ
เย้
เย้
ไปไปเอาว่าวนั้นต่อ
ปากมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไปเลยไปไปดูหางมัน
ว้าวยาวไปถึงนู่น โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยพอไม่จับไม่ พี่ก๊อฟตอนนี้ต้องทำอะไรอีกไหมคะ
ตอนนี้เราต้องรอเคลียร์สายครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตรงนี้มัดแล้วนะเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ทีนี้พี่อ่ะจะเอาตัวนี้ มัดด้านบนนะครับเพื่อให้มันยกขึ้นไปนะ
ครับผม
โอเคไป โอเคปล่อยได้เลยครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วทุกคน
ปลากระเบนสวยมากเลย
โหใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ
ยาวมากเลยนะเนี่ย
ใหญ่กว่าปลากระเบน
ปลากระเบนว่าใหญ่แล้วอันนี้ใหญ่เยอะใหญ่ โหใหญ่มาก
ใหญ่โอ้โห
โอเคปล่อยได้เลยครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเฮ้ยสำเร็จแล้วใหญ่มากเลยนะ
โอเคครับเส้นนั้นปล่อยเลยครับ
ตรงนี้คล้องไว้กับสองเส้น
ใช่ครับ ก๊อปหน้ามันต้องอยู่ฝั่งนี้
ไปแล้ว
ช้างเป็นไรอ่ะ
ไม่ต้องดึงแล้วพอ
ช่วยดึงครับ
ครับไปกดสายพี่คนนึงได้ไหมครับ จับไปนะดึงดึงดึง อ่ะค่อยๆปล่อยนะครับค่อยๆปล่อยนะครับค่อยๆปล่อยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว
อ้าวโอ้โห ดีใจอะไรกันครับเด็กๆไหนเอาขึ้นกันกี่ตัวครับ
สามตัว
สามตัวเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหนี่ก็คือตัวไหนบ้างตัวนู้นใช่ไหมตัวไกลที่เหมือนเป็นปลากระเบน
แล้วก็ช้าง
อ่าแล้วก็ช้างด้วยอ่าโอเคโอ้โหให้เอาขึ้นสิบห้าเมตรขนาดอ่ะสามตัวเลย
ใช่
ไหนถามหน่อยเป็นยังไงกันบ้าง
เหนื่อยมาก
โอ้โห
มันหนักอะครับพี่เพชรแล้วมันก็แบบมันเหมือนพร้อมปลิวไปทุกเมื่อเลยครับผมแบบเหมือนจะปลิวไปด้วย
เหมือนพอจะขึ้นไปกับตัวว่าวด้วยใช่ไหมน้องซีนน้องก๊อฟครับเป็นยังไงบ้างให้มีน้องๆสามคนมาเป็นตัวช่วยเราในวันนี้พอจะเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นได้ครับเก่งมากเลยครับ
โอ้ อยากจะให้น้องๆเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยไปพัฒนาในจุดไหนที่เราจะสามารถมาเป็นแบบผู้ช่วยของเราได้ในชีวิตจริงเลย
พัฒนาเรื่องแรงครับต้องมีแรงดึงนิดนึงครับ
ครับผมเรื่องแรง
เก่งมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ครับ
อ่าโอเค
ตื่นเต้นเวลาที่เราลุ้นว่าว่ามันจะตกตอนไหนแล้วก็จะขึ้นไปตอนไหนค่ะ
ก็ไม่ได้ยากมากครับแต่ก็พอใช้ได้อยู่ครับเพราะว่ามันต้องใช้แรงมากกว่าว่าวสามเมตรที่เราไปขึ้นเมื่อตอนเช้าอะครับ
พี่เขาก็ดูมีแรงเยอะกว่าพวกเราแล้วก็ขึ้นว่าวได้เก่งกว่าพวกเราเยอะเลยค่ะ
ก็ถ้าหนูมีโอกาสมาอีกรอบค่ะหนูก็จะสอนช่วยให้พี่จีแล้วก็พี่ก๊อฟช่วยสอนการผลิตว่าวทำเป็นรูปหมีแล้วก็ใหญ่มากกว่านี้ค่ะ
อยากจะให้ทุกคนนะครับได้ลองมาเล่นว่าวครับอยากจะเชิญชวนทุกคนมาเล่นว่าวครับจะได้หาเวลาว่างในการทำกิจกรรมครับ
จากความหลากหลายทางเชื้อชาติสู่การร่วมมือกันสร้างเทศกาลแห่งความสุขเป็นแหล่งรวบรวมว่าวนานาชาติที่สอดแทรกแนวคิดแบบสเต็มเอาไว้อย่างเต็มเปี่ยมสร้างประสบการณ์ล้ำค่าให้เราเรนเจอร์สนับเป็นเทศกาลที่มาพร้อมกับความรู้แสนสนุกที่น่าประทับใจจริงๆครับ มาสนุกคิดกันต่อกับกิจกรรมนี้เราเรนเจอร์เคยประดิษฐ์หรือเล่นว่าวสุดพิเศษแบบไหนกันบ้างส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอการเล่นว่าวของน้องๆพร้อมเขียนอธิบายความประทับใจเกี่ยวกับว่าวเข้ามาอวดกันได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการเจ้าของเรื่องราวที่สร้างสรรค์โดนใจสามคนแรกรับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าเป้สะพายหลังเอาไว้ใส่ไปออกตะลุยโลกกว้างกันได้เลย เอาจริงๆนะวันนี้ถือว่าเราโชคดีนะที่เราได้มางานนี้
ใช่ค่ะผม
และนี่คือ สนุกสนุกที่เกิดจากความคิดอันยอดเยี่ยมของเหล่าเด็กๆที่น่าทึ่งและก็น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับคราวหน้าครับเหล่าเรนเจอร์จะไปบุกตะลุยคนและไประดมกำลังความคิดสนุกๆกันที่ไหนอย่าพลาดนะครับถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็น
Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด เย้